Hi everyone วันนี้พี่มีอะไรจะพูดให้ฟัง เฮ้ย มันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่รู้สึกว่า คนที่มาหลอกเนี่ยมันก็หลอกคนจริงๆนะ อันเนี้ยก็คือพี่อะลองสมัครดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง มันก็จะมีเลขหลุดของรัฐบาลเงี้ย คือเอาตรงๆคือคนที่เขาไม่รู้อะไรเลย คิดว่า คนจนมันก็อาจจะหวังว่าได้เลขดีๆจะไปซื้อหรือไงไงอย่างเงี้ย เยอะ แล้วเขาก็ไม่รู้ บางคนก็ไม่ได้ทัน ถามว่าทุกคนมีความโลภหมดแหละ แม้แต่เราเองก็ยังมีความโลภ ทุกคนนะมีทุกคนอยู่ที่ว่าจะรู้จักตั้งสติ ได้ไหมแค่นั้นเอง พี่จะบอกเลยพวกเลขหลุดเลขอะไรเงี้ย ไม่มีจริง ไม่มีจริงๆ เพราะว่าครั้งแรกที่พี่สมัครไป พี่จ่ายไป200 ของโอนไปชื่อธนอะไรทวัชชัย กำเนิดล้มหรืออะไรนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ธนวัชชัยคือโอนไป200 โดยเขาให้เลขมาก็ตั้งหลายตัว น่าจะ4ตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยอยากก็จะขึ้นตรงนี้แล้วกันนะเป็นแบบ pop up ให้แล้วกัน <laughs> ประมาณ 4-5 ตัวประมาณนั้น ก็ถือว่าเยอะมากนะ ถามว่ามันเข้าไหม ก็เกือบจะเข้า รู้สึกว่ามันเคยออก 57 มาครั้งหนึ่ง แต่มันอยู่ในเลข 3 ตัว ถ้าเล่นเป็นกลับเป็นก็จะถูก แต่มันจะมีเลขมาเป็น 2 อัน ก็คืออันนึงจะเป็นกระดาษสีขาว อันนึงจะเป็นแบบเป็นภาพหลังแบบสีน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวขึ้นใส่ตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> ขึ้นข้างบนนี่แหละให้รู้ ก็คือโอนไป200 ถามว่าถูกไหม มันก็ไม่ถูกหรอก ถ้าคนจะบอกทั้งเลขบนเลขล่างถูกอะมันเป็นไปได้ยากยากมากๆ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายเงินไปให้เขาหรอก อันนี้คือครั้งแรกที่พี่จ่ายไป200 <laughs> ก็คือไม่ถูก ก็ไม่ถูกจริงๆ อันนี้จริงๆ แล้วครั้งที่2จริงๆอ่ะ สมัยก่อนตั้งแต่สมัยพี่เรียนมหาลัยพี่เคยซื้อแบบเป็นหวยซอง ซองละ100 ซองละ200 เคยซื้อตามเลยไม่เคยถูกเลย พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ถูก ซึ่งก็คือแบบไม่มีดวงจะถูกจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่าถ้าจะเอาเงินไปซื้อแบบหวยที่เขาบอกว่ามันหลุดจากรัฐบาลมันโกหกทั้งเพ มันโกงเรา มีแต่เขาจะมาหลอกเรา อันนี้จริงๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่อะเข้าไปดูในจริงๆอะพี่อะเข้าไปดูในกลุ่มใน Facebook นี่แหละ แล้วก็แอดเขาไปใน LINE พูดคุยนั่นนี่ พี่บอกไว้อย่างหนึ่งคือ ถ้าในกลุ่ม LINE เขาไม่ตอบแม้แต่ LINE เราเลย ไม่ทักไม่แชทเหมือนคนปกติอะ อย่าโอนเงินไปให้เลย ถ้าเขาไม่ตอบอะไรเลย ถ้า ทักไปแล้วบอกว่าได้ยังไงอะไรยังไงไม่อธิบายไม่ขยายความไม่ชี้แจงเลยไงก็ไม่ต้องโอนไปให้เขาอย่าไปโอนให้เขาเลยจริงๆนะอย่าโอนให้เขาเลยจะดีกว่าอันนี้คือที่จะบอกว่าครั้งที่2พี่โอนไปเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเลขหลุดของสลากกินแบ่งรัฐบาลแหละ มันบอกว่า1งวดนะให้1งวดเนี่ยต้องจ่าย700บาทนะ2งวดต้องจ่าย 1,200 โหพี่ก็ไม่ใช่2งวด20งวดต้องจ่าย 1,200 ก็คือเฮ้ยดูได้หลายงวดดีพี่ก็เลยลองจ่าย 1,200 ทุกวันนี้ไม่ตอบเลยพี่จะแบบพี่เจ็บใจอ่ะพี่อยากประจานเขามากคือแบบอะไรวะคือไม่ให้เราถูกแล้วก็ อะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน คือไม่ให้เราถูกแล้วยังไม่ตอบไลน์ของเราอีกแล้วก็ไม่ให้เราอีกเลยเราก็งงแต่เขามีอย่างหนึ่งที่พี่เห็นนะในไลน์ของเขาอ่ะเขาจะ make sense เอาเหมือนว่า ครั้งแรกที่พี่ได้ใช่ไหมพี่จ่ายไป 1,200 เขาจะให้เราอยู่ครั้งที่เราจ่ายนะให้เรา แล้วไอ้ครั้งที่เขาให้อ่ะ มันไม่ได้ถูกเหมือนกับเขาทำขึ้นมาเหมือนเขาเอา ภาพขึ้นมาแบบทำหลังเลขออกอ่ะ คือใครคืออะไรยังไงคือ มันหลอกกันชัดๆอ่ะอันนี้จริงๆหลอกกันชัดๆจริงๆอยากรู้ว่าใครที่แบบซื้อแบบเลขที่แบบหลุดจากกองสลากเลขจากกองสลากออกมานั่นนี่นี่นี่ลองคอมเมนต์นะว่าใครบ้างที่โดนโกงอย่างเช่นเขาบอกว่าให้10งวดหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไปจ่ายหรอกให้10งวดถ้าจะจ่ายอย่างน้อยก็อ่ะลองเซิร์ฟ1งวดพออะไรเงี้ยเอาลองถ้าอยากจะลองนะ จ่ายไปแค่700เนี่ยพี่นี่จ่ายไป 1,200 นี่คือเจ็บใจมากแล้วก็แบบเฮ้ยโกรธมากคืออยากได้เงินคืนเขาบอกว่าสามารถให้เงินคืนได้นะนั่นนี่ไม่ตอบเลยเอาเงินคืนตรงไหนนอกจากจะไปแจ้งความแล้วก็ต้องอายัดบัญชีไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย คือแบบมันใช้หลักจิตนะจริงๆพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็จะใช้หลักจิตวิทยาเหมือนกันเหมือนกับว่า ซื้อไปแล้วถ้าไม่พึงพอใจสามารถคืนเงินได้อ่ะก็จะสไตล์นั้นใช่ไหมก็จะบอกว่าถ้ามันไม่ถูกอ่ะเราจะคืนเงินให้แต่จำนวนหรือตามที่เขาบอกไม่เห็นคืนให้เลยเดี๋ยวพี่จะติดไว้ให้นะว่าชื่ออะไรแอดอะไรของคนไหนบ้างที่พี่เคยซื้อไปแล้วมันไม่ถูกเลย มีสองรายที่พี่ไปแต่พี่ก็เห็นหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆเพจหลายๆในกลุ่มมันมีหลายอันมากเหมือนกับมันกินเป็นทอดๆอ่ะมันเหมือนกับว่าคนนึงเอากับคนนึงแล้วก็มาเปิดห้องแล้วก็มาสร้างแล้วก็มาหลอกเงินคนอีกอะไรเงี้ยมาแบบกินเป็นแถวๆอ่ะเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าจะเอาเงินไปจ่ายเงินว่าเป็นเลขหลุดเลขอะไรพี่ว่าเอาเงินไปซื้อเองดีกว่าซื้อลอตเตอรี่เองซื้อหวยเองพี่ว่าจะ work กว่าซื้อลอตเตอรี่เองฝันเอาเลขบ้านเลขรถเลขอะไรจะดีกว่าจะเอาเงินไปเสียอย่างเงี้ยคือโหหลักพันเลยนะพี่จ่ายไปคือแบบพี่เจ็บใจมากคือแค้นมากอ่ะจะไปแจ้งความก็ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตั้งสติจริงๆถามว่าคนเราอ่ะมันโลภทุกคนแหละมันห้ามไม่ได้หรอกมันถึงว่าเป็นบทเรียนแต่ว่าถ้า เจ็บแล้วเราก็ควรจำหมายถึงว่าเจ็บแล้วเราควรจะจำว่าเนี่ยคือเขาหลอกอยู่แล้วแหละตอนแรกอ่ะพี่อยากรู้ว่าเฮ้ยเพจแรกอ่ะมันจ่ายแค่200มันบอกเลขอะไรบ้าง แล้วทีนี้พี่ลองไปอ่ะจ่ายเลข 1,200 คิดว่าจะได้ทุกๆงวดกลับไม่ได้ได้แค่งวดเดียวคือพี่แบบเสีย 1,200 ทิ้งเลยคือแบบอะไรอะอะไรเงี้ย อันที่พี่เสีย 1,200 ชื่อกรสมสามารถก็พี่กำลังจะหาชื่อเขาอยู่ว่าเขาคือใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหนอยากจะรู้มากพี่ต้องไปเช็คอีกทีว่าเขาเป็นใครที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยแต่บางเพจอะบางกลุ่มอะเขาก็จะบอกครั้งเดียวถ้าหลุดแล้วเขาก็จะไม่บอกอีกอะไรเงี้ยก็จะเป็นสไตล์นี่แหละแต่ว่าพี่ว่า อย่าให้เขาหลอกเลยอันนี้จริงๆอย่าให้เขาหลอกเลยมันแบบ เสียดายตังค์อ่ะคือเฮ้ย อันนี้ก็คือ ทำเพื่อให้มันเป็นบทเรียนถามว่าพี่ซื้อตามนั้นไหมพี่ก็ซื้อนะถามว่าหมดไหมก็หมดก็หลดเป็นพันเอาจ่ายค่าอะไรอะเข้ากลุ่มก็เข้าไหร่ 1,200 พี่บอกเลยเพจที่มันอยู่ในกลุ่มอะมันจะไม่พาเราเข้ากลุ่มเป็นอันเด็ดขาดมันจะทำเป็นเหมือนกับว่า ไลน์ที่เป็นเหมือนกับ เหมือนขายของอ่ะเหมือนแบบพวกโฆษณาเหมือนพวก KFC หรืออะไรเงี้ยจะเป็นเหมือนระบบนั้นมากกว่าจะไม่ใช่เป็นกลุ่มสร้างห้องขึ้นมาบางอันอาจจะสร้างห้องขึ้นมาแล้วก็ให้เข้าไงพี่ว่าถ้าจะหา เลขที่แบบให้ฟรีๆอะไรเงี้ย search หาดีกว่าชอบเลขไหนเลขดังคำชะโนดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นดีกว่าพี่บอกตรงแม่จำเนียนแม่อะไรเงี้ยคือเลขเงี้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้จะไปหาหรอกเลขล็อกมันไม่มีจริงหรอกใครให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่คือแบบโอ้โหโคตรสุดยอดเลยอันนี้จริงๆโคตรสุดยอดเลยนะแค่เลขล่างเนี่ย2ตัวให้ถูกเนี่ยก็เก่งแล้วอันนี้จริงๆมันอาจจะมีแค่ 0.1% ได้ซ้ำแหละที่จะถูกอันนี้จริงๆก็เลยว่าเฮ้ยอยากมาเตือนว่า พวกเลขหลุดเลขอะไรมันไม่มีจริงหรอกมันมีแต่พวกมิจฉาชีพพวกหลอกลวงทั้งนั้นเลยแล้วใครที่โดนมาคอมเมนต์หน่อยว่าโดนไปกี่บาทแล้วชื่ออะไรจะได้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นฐานให้คนแบบว่าเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาก่อนเขาจะโอนเนี่ยเขาต้อง search หาก่อนนะนั่นนี่ชื่ออะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันแบบ อาจจะไม่ได้ใช้บัญชีตัวเองอาจจะไปให้หลอกให้คนอื่นเปิดบัญชีให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหเยอะแยะมากๆพี่ก็เลยอยากมาเตือนว่าเฮ้ยพี่เห็นคนคนนึงอ่ะพี่อ่ะโพสต์ในกลุ่มที่เป็นแบบว่า เลขล็อกเลขอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นเจ้าของเพจนะก็อาจจะมีความแบบสมรู้ร่วมคิดด้วยก็ได้ ทำไมถึงลบออกทั้งที่เราพูดคุยกันว่าเฮ้ยมีใครโดนหลอกบ้างบางคนก็หมดเป็นหลายพันบางคนก็หมด 8,000 บางคนก็หมดหลักร้อยหรืออะไรเงี้ยก็อยู่ที่ว่าคนที่มาเอาอ่ะเขาเอาน้อยหรือเอามากโดยปกติแล้วอะคนที่ทำอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรฮะ เหมือนมันหลอกให้คนหวังไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าคนจนอ่ะเขาก็อยากมีโชคมีลาภอยากมีความหวังอยากได้เอาเงินไปปลดหนี้แต่แทนที่จะเอาไปปลดหนี้มันอาจจะเป็นหนี้ขึ้นมาก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบ เฮ้ยมันน่าสงสารนะในความรู้สึกคือพี่อ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ ถามว่าเรียนรู้ไหมก็เรียนรู้นะแต่ให้ไปหลอกคนอื่นอะไรเงี้ยมันแบบ เฮ้ยมันบาปนะมันกรรมนะจะบอกให้หลอกคนอื่นใช้เงินของคนอื่นนี่มันไม่ดีเลยแล้วอยากรู้ว่าไอ้คนที่ชื่อกรสมสามารถเนี่ยอยากรู้มันมากว่ามันเป็นใครอะไรไงถ้ามันให้คืนจริงๆนะ ก็คงจะดีแต่พี่ว่าไม่รู้จะได้คืนไม่คืนเขาไม่ติดต่อมาหาเรานอกจากจะประจานมันแค่นั้นเองคนที่ทำไม่ดีก็ควรประจานคนที่ทำไม่ดีก็ควรไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะอยากไปแจ้งความแต่ไปแจ้งความไงมันก็ ตำรวจก็แค่ลงบันทึกประจำวันเขาก็จะถามนั่นนี่แต่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่แบล็คลิสต์เขาอะไรอย่างเงี้ยถึง บัญชีเขาอาจจะแบบเปิดบัญชีให้คนอื่นอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยการเปิดบัญชีให้คนอื่นน่ะผิดกฎหมายนะต้องเสียด้วยแล้วก็ บางคนน่ะเปิดบัญชีให้คนอื่นไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเขาไปทำไปขายยา ไปทำอะไรที่มันแบบผิดกฎหมายอ่ะสุดท้ายคนที่ไปเปิดบัญชีแหละรับกรรมเองติดคุกเองอะไรอย่างนี้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะเคยได้ยินตำรวจเขาบอกว่ามีตาคนหนึ่งไปเปิดบัญชีให้ใครให้หลานหรืออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยตาก็ต้องเป็นคนติดคุกแล้วก็คือเหมือนชดใช้กรรมน่ะเองอ่ะพี่ก็เลยแบบเฮ้ยโลกมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอคือแบบเฮ้ยไม่สงสารคนอื่นเหรอบางทีอ่ะไปหลอกคนอื่นอ่ะกรรมอ่ะมันจะเข้าตัวเองนะอันจริงๆพี่น่ะไม่ต้องพูดมากอะไรหรอกแต่กรรมอ่ะมันจะเข้าตัวเองจริงๆบอกเลยหลอกเขาทำให้เขาเสียทรัพย์จริงๆอ่ะการที่เราจะไปแบบหวังว่าโอ้โหเลขล็อกเลขตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันไม่มีทางอันนี้จริงๆ แต่ว่าเราเอาเงินของเราไปซื้อเองอยากซื้อตัวไหนเลขดังนะหาฟรีๆอ่ะเอาเลยในเน็ตนะเยอะแยะคนทำ YouTube ก็เยอะแยะหาดูเลขนั่นเลขนี่ไม่ต้องไปซื้อหรอกบอกเลยเลขหลุดไม่มีเลขหลุดจากรัฐไม่มี 100% มันไม่มีจริงบอกเลยพี่เห็นมาสองกลุ่มเนี่ย2ลายแล้วเนี่ย ไม่เห็นเข้าสักอันถ้ามันถูกจริงป่านนี้ขายนาขายรถขายอะไรมาซื้อแล้วแหละพวกนี้มันทำแบบหลังเลขออกว่าถูกแล้วนี่เพื่อเอาคนไป สมัครค่าสมัครสมาชิกอะไรรายเดือนรายเดือนอะไรประมาณอย่างนั้นแหละมันก็ว่าเพื่อเข้ากลุ่มเพื่อจะได้เลขบางทีเขาให้ไปนะตั้ง5เลข10เลขหรือไงพวกนี้มันจะหาเงินกับ คนที่มีอยากหวังอยากโชคอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเตือนๆกันนะก็อย่าไปหลงเชื่อ เดี๋ยวจะขึ้น2ชื่อนี้ให้ที่พี่โอนชื่อ กร ชื่ออะไร กรสมสามารถและอีกคนชื่อธวัชชัยธวัชชัยกำเนิดลม กำเนิดลมชื่อแบบแปลกๆเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร2คนนี้แต่ว่าอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปสมัครเลย พวกเลขหลุดเนี่ยไม่มีจริงจริงๆอันนี้หวังดีนะแล้วก็บอกเลยว่าหวยก็คือหวยลอตเตอรี่ก็คือลอตเตอรี่มันมีอาจจะถูกกี่เปอร์เซ็นต์บางคนเอาถูก หนึ่ง เลขรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยโชคคนก็คือโชคคนอย่าไปหวังเลยว่าคนอื่นจะให้เรา3ตัวตรงๆไม่มีทางไม่มีทางบนโลกนี้ <laughs> พี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยพี่ซื้อมาพี่ก็ยังไม่ถูกขนาดนี้ไม่เคยถูกแบบเยอะๆไม่เคยถูก2ตัวแม้แต่เขาแบบเป็นหวยทรงหวยซองมาก็ไม่เคยถูกไม่เคยถูกจริงๆก็คือแบบอาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่งคือมันก็ยากนะกับคนที่ถูกเลขซื้อเลขถูกอ่ะซื้อเลขถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรเงี้ยยากมากๆนะบอกตรงแต่อย่าไปเอาเงินไปให้พวกมิจฉาชีพที่มันมาหลอกเราเลยพี่บอกตรงซื้อตามใจเราดีกว่าซื้อเลขที่เราอยากได้ซื้อเลขที่เราคิดว่า ชอบหรือว่าบางคนนะมีลดเลขลงเลยซื้อทั้งปีเลยซื้อแต่เลขตัวเดียวทั้งปีสักครั้งมันก็ต้องออกก็ออกจริงๆบางคนก็เป็นอย่างนั้นนะคืออย่าไปหาแบบซื้อนั่นนี่นี่มิจฉาชีพมันเยอะออนไลน์นี่จริงๆอันนี้ก็พูดจริงๆว่าเฮ้ยมิจฉาชีพเยอะถามว่าทุกคนโลภไหมแม้แต่เราก็ยังโลภทุกคนก็โลภหมดแหละบนโลกนี้อันนี้จริงๆไม่ต้องไปว่าเขาหรอกว่าเขาโง่แต่ดูที่ว่าเขาอ่ะมีความรู้มากแค่ไหนอันนี้ก็เป็นแบบวิทยาทานให้ฟังนะว่าเนี่ยเราซื้อจริงๆเป็นอย่างนี้นะมันไม่มีจริงมันมีแต่โกงมีแต่ ไม่มีของจริงทักทีอ่ะมันไม่มีเลขหลุดจริงๆหรอก ก็คือเหมือนคนเมคมาน่ะพี่อาจจะตั้งเพจขึ้นมาแล้วก็มาหลอกคนก็ได้200คนละ200 10คนก็ได้หลายบาทใช่ไหมล่ะแล้วก็อาจจะแบบมีสูตรคำนวณนั่นนี่ก็จับเลข คิดว่ามันเลขจะออกตัวไหนเขาก็ออกมาอย่างนั้นก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบเนี้ยมีคนทำเยอะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเสียเงินเลยซื้อตามใจเราเถอะหาฟรีๆเอาดีกว่า ใครที่โดนหรือว่าใครที่โดนหลอกอ่ะที่เป็นเลขอ่ะก็คอมเมนต์หน่อยก็เราล่ะก็อยากให้แบบ รัฐบาลอ่ะมีกลุ่มเพื่อร้องเรียนว่ามีคนหลอกคนนั้นคนนี้คนนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ใส่แบ็คลิสต์ไปในสลากกินแบ่งเราอยากให้มีแบบนี้มากๆเลย โอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยใครที่อยากรู้ คนที่เคยโดนก็คอมเมนต์บอกด้วยจะได้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระบอกเสียงให้เพื่อนแบบเพื่อนๆที่เขากำลังสมัครเนี่ยเขาจะได้รู้ว่ามีคนไหนบ้างชื่ออะไรบ้างบางทีอ่ะมิจฉาชีพอ่ะมันจะได้อยู่ยากๆหน่อย เพราะว่าออนไลน์นี่แหละเราก็จะได้แบบกระจายกระจายไปอะไรเงี้ย ก็อย่าไปสมัครเลยซื้อตามใจเราเถอะอย่ามาเสียตังค์เลยโอ้โหพี่เสีย 1,400 เลยเนี่ยทั้งอัน 1,200 แล้วก็200เขาไม่ให้อีกแล้วก็นั่นแหละก็คือไม่ได้อีกเลย ก็เท่ากับเสียเงินฟรีๆเลยถามว่าเงิน 1,200 มันเยอะไหมมันก็เยอะนะบอกตรงเยอะมากแล้วก็บางคนอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งคือ อย่าไปเล่นบาคาร่า บาคาร่าน่ะไม่มีใครทำให้รวยได้ อันนี้ก็อยากเตือนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันแบบเด็กอะชอบเล่นพวกหาเงินในบาคาร่าเนี่ย พี่บอกว่าให้หยุดเล่นอะดีที่สุด ถ้าไม่อยากขายที่ขายนาขายรถขายอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าความโลภของตัวเองไง ทุกคนมีความโลภพี่บอกแล้ว เออ ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะไปด้วยนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ <laughs> พูดเร็วแล้วก็ลืม อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย